สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะกับพระฟ้าพระบ้านนะคะ วันนี้ อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ สวัสดีพี่ พี เอฟ ซี ค่ะ แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่อาจจะเพิ่งเปิดเข้ามารับชมหรือว่าเพิ่งกดติดตามช่องของแม่ค้านะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆด้วยนะคะ วันนี้ สามสิบสอง รายการค่ะ มีทั้งหมดหลากหลายมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ชมให้จบคลิปนะคะ ช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ๆขอแค่คนพร้อมรับค่ะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนนะจ๊ะ แม่ค้าก็มีส่วนลดให้เหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะชมแล้วถูกใจประสงค์อยากจะปิดพระช่องของแม่ค้านะคะ ก็เหมือนเดิมนะจ๊ะ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ไอ ดี ไลน์ พระฟ้าหนึ่งสองสามนะคะ ตามนี้เลยนะคะพี่ๆและหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก สอง สอง สี่ เก้า ศูนย์ นะคะ หรือว่าจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะคะ พี่ๆแม่ค้าปักลิงก์ไว้ให้ค่ะ เพื่อแอดไลน์หาแม่ค้าโดยตรงนะคะ ไม่ต้องพิมพ์ ไอ ดี ให้ยุ่งยากค่ะ วันนี้ สามสิบสอง รายการนะคะ ก่อนชมคลิปค่ะ ฝากกดติดตามกดแชร์ กดถูกใจ กดหัวใจ คอมเมนต์ ให้กำลังใจแม่ค้ากันด้วยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เริ่มที่พระสมเด็จนะคะ อย่าลืมปิดพระนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขและสอบถามเป็นหมายเลขเหมือนเดิมค่ะ เริ่มที่พระสมเด็จหมายเลขหนึ่งนะคะ มาพร้อมกรอบสเตนเลสสวยๆนะคะพี่ๆ วันนี้พระสมเด็จนะคะ เปิดที่ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะหมายเลขหนึ่งนะคะ ด้านหลังถ้าแคปภาพหน้าจอนะคะ พี่ๆรบกวนแคปตอนที่แม่ค้าแปะหมายเลขแบบนี้นะจ๊ะ จะได้หาได้รวดเร็วขึ้นจ้ะ หมายเลขหนึ่งนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ รายการต่อมาค่ะ หมายเลขสองด้านหลังนะคะ รายการที่สองค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมานะคะ รายการที่สาม ด้านหลังนะคะ ขอบคุณสำหรับพี่ๆที่เข้ามากดติดตามใหม่ด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปช่องของแม่ค้านะคะ เผื่อว่าถูกใจนะคะ อยากจะปิดก็จะได้ปิดทันนะจ๊ะ รายการที่สามค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมาค่ะ รายการที่สี่จ้ะ วันนี้มีพระพุทธรูปด้วยนะคะ พี่ๆพระพุทธรูปประจำวันนะ เดี๋ยวชมกันท้ายคลิปเนาะ ขอบด้านข้างนะคะ ด้านหลัง รายการที่สี่ค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการที่สี่ ต่อมารายการที่ห้าค่ะ ขอบนะคะ ด้านหลัง หมายเลขห้าค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ หมายเลขหกค่ะ ขอบด้านบนนะคะ ด้านหลัง หมายเลขหกนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ หมายเลขเจ็ดค่ะ ถ้าส่องเร็วไปนะคะ พี่ๆสามารถย้อนดูคลิปได้นะคะ หรือขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอบนะคะ ด้านหลัง หมายเลขสิบค่ะ เออ ขออภัยหมายเลขเจ็ดค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ รายการต่อมานะคะ หมายเลขแปดค่ะ ขอบด้านข้างนะคะ ด้านบนนะจ๊ะ ด้านหลัง รายการที่แปดนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ รายการที่แปด รายการต่อมานะคะ รายการที่เก้าค่ะ ใครที่ปิดไม่ทันนะคะ พี่ๆไม่ต้องเสียดายไปค่ะ แม่ค้ามี อี พี ใหม่ให้ทุกวันนะคะ พระช่องของเราสวยตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะ พี่ๆไม่ต้องห่วงว่าโอนเงินแล้วจะไม่ได้รับพระหรือว่า เอ่อ ได้ไม่ตรงปกนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะแม่ค้า ส่งตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้ะ ระบุหมายเลขให้ถูกต้องก่อนปิดนะจ๊ะ พิจารณาให้ดีก่อนปิดค่ะ ชอบปิดไม่ชอบผ่านนะคะ พี่ๆ รายการที่เก้าค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมารายการที่สิบค่ะ แม่ค้าบอกทุกวันนะคะ พี่ๆว่า ตัดสินใจให้ดีก่อนปิดนะคะ ชอบปิดไม่ชอบผ่านแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะคะ บางท่านอา อาจจะดูแล้วผ่านนะคะ เพราะว่าก็อาจจะไม่ถูกใจแต่หลายคนก็ถูกใจนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ พี่ๆพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองให้ดีก่อนนะคะ ก่อนจะตัดสินใจปิดพระค่ะขอบนะคะ ด้านข้าง เนื้อเก่ามากเลยค่ะ หมายเลขสิบ พระช่องแม่ค้านะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นพระเก่านะคะ รายการที่สิบค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ก็จะเน้นพระเก่านะคะ พระแบบเก็บสะสมอะไรประมาณนี้ค่ะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะหมายเลขสิบเอ็ดนะคะ ขอบนะ ด้านหลัง หมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ รายการต่อมานะคะ หมายเลขสิบสอง แม่ค้าจะถ่ายรูปไว้แบบตรงนะคะพี่ๆแล้วก็ชัดเจนนะ ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะเพื่อช่วยในการตัดสินใจได้เลยนะคะ รายการที่สิบสองนะคะสองร้อยห้าสิบจ้ะ รายการที่สิบสามค่ะ วันนี้เก่าๆทั้งนั้นเลยนะคะ ขอบด้านหลัง หมายเลขที่สิบสามนะคะสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อไปค่ะหมายเลขสิบสี่นะคะ ไม่เร็วไปใช่ไหมคะพี่ๆยังดูทันเนาะ สิบสี่นะคะ ขอบด้านบนค่ะ ด้านหลัง หมายเลขสิบสี่นะคะสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะหมายเลขสิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบห้าตรงนี้ใหญ่นิดนึงนะคะหมายเลขสิบห้า มีติดทองด้วยนะคะด้านหลัง ด้านหลังนะคะอันนี้เป็นเนื้อด้านหลัง ขอบนะคะ นี่นะคะพี่ๆองค์จะใหญ่นิดหนึ่งนะคะ รายการที่สิบห้าค่ะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะรายการที่สิบห้า อ่ะไปที่รายการที่สิบหกค่ะ องค์นี้เป็นสมเด็จหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆเป็นสมเด็จขี่แพะนะคะหลวงปู่ทิมค่ะ ด้านหลังมียันห้านะคะ เก่ามากนะคะ มีรูปแพะตรงนี้นะคะ ขอบด้านบนนะคะด้านหลัง ด้านหลังมีปั๊มยันห้านะคะ รายการที่สิบหกค่ะสมเด็จหลวงปู่ทิมนะคะสมเด็จขี่แพะหลวงปู่ทิมค่ะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ ไปต่อรายการที่สิบเจ็ดค่ะเป็นพระเนื้อผงนะคะตรงนี้เป็นพระเนื้อผงขี่หนุมานนะคะนี่ ไม่ทราบที่นะคะพี่ๆองค์นี้พิจารณากันเองเลยนะคะแต่ว่าเนื้อสวยแล้วก็เก่ามากเลย ขอบนะคะด้านหลัง นะคะ เป็นเนื้อผงนะจ๊ะสามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบเจ็ด ไปต่อรายการที่สิบแปดค่ะรายการที่สิบแปดเป็นพระนาคปกนะคะองค์นี้เป็นเนื้อดินจ้ะ ขอบนะคะ ด้านหลัง เป็นพระนาคปกรายการที่สิบ สิบแปดนะคะไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะไปต่อรายการที่สิบเก้ากันค่ะรายการที่สิบเก้าเป็นพระปิรันนะคะองค์นี้เป็นสี่เหลี่ยมนะจ๊ะ พิมพ์เหมือนพระสมเด็จนะคะเป็นพระปิรันค่ะ ด้านหลัง เนี่ย รายการที่สิบเก้านะคะรายการที่สิบเก้า สามร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ ไปต่อรายการที่ยี่สิบค่ะยี่สิบนะจ๊ะเป็นนางพญานะคะพี่ๆเนื้อดินจะเก่ามากๆ รายการที่ยี่สิบนะคะ นางพญานะคะ นางพญารายการที่ยี่สิบ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ อ่ะไปต่อเลยรายการที่ยี่สิบเอ็ดตอนนี้มาเป็นอ่าเหรียญบ้างแล้วนะคะยี่สิบเอ็ดเป็นหลวงพ่อแก้วนะจ๊ะ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะ อันนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะจ๊ะพี่ๆเป็นเหรียญห่วงเชื่อมจ้ะ สองสี่ห้าเก้านะคะพศขอบนะ ด้านหลัง เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมจ้ะ หลวงพ่อแก้วนะคะ วัดพวงมาลัยรายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ไปต่อรายการที่ ยี่สิบสอง กันค่ะ รายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ เป็นเหรียญเช่นกันนะคะ เหรียญ หลวงพ่อแช่มนะคะ วัดตากล้องจ้ะ ด้านหลังนะคะ ขอบเหรียญนะคะ รายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ หลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง สามร้อยห้าสิบ จ้ะ ต่อมาค่ะ รายการที่ ยี่สิบสาม รายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ เป็นเหรียญเช่นกันค่ะ ในหลวงรเก้านะคะ เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะคะพี่ๆ ด้านหลัง อืมค่ะ เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะคะ นี่ขอบเหรียญ รายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ พี่ๆ เหรียญในหลวงรเก้านะคะ เนื้อสามกษัตริย์ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ เป็นเต่านะคะ องค์เล็กๆค่ะ เต่าหลวงพ่อเงินค่ะ แขวนขึ้นคอได้ด้วยนะจ๊ะพี่ๆ นะคะ เต่าหลวงพ่อเงินนะจ๊ะ รายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ สองร้อยห้าสิบ บาทจ้า เทียบกับเหรียญบาทได้นะจ๊ะที่รัก เอาไปต่อที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ยี่สิบห้า เป็นหลวงปู่ศุขนะจ๊ะ หลวงปู่ศุขนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า ด้านหลังมีรอยจานนะคะ มีจานเก่าด้านหลังนะคะ ขอ รายการที่ยี่สิบห้า หลวงปู่ศุข สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆสามร้อยบาทจ้ะ เอาไปต่อรายการที่ยี่สิบหกกันเลย ยี่สิบหก เป็นเหรียญหล่อแล้วนะคะ พี่ๆ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแพรค่ะ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ ด้านหลัง เป็นเหรียญหล่อนะจ๊ะ ขอนะ ด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อแพรนะคะ รายการที่ยี่สิบหก สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ ด้านหลัง หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ เอาอีกหนึ่งรายการที่ยี่สิบแปดก็เป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเช่นกันนะคะ วันนี้เป็นพิมพ์ประจำวันจ้ะ หมายเลขยี่สิบแปด ด้านหลัง หมายเลขยี่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเช่นกันค่ะ แต่เป็นพิมพ์ประจำวันนะจ๊ะ พี่ๆสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมาค่ะ ยี่สิบเก้า เป็นหลวงปู่ทวดนะจ๊ะ หลวงปู่ทวดผงว่านวัดพะโต๊ะจ้า สอบถามรายละเอียดกับแม่ค้าโดยตรงได้เลยนะจ๊ะ ที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก สอง สอง สี่ เก้า ศูนย์ นะคะ หรือจะแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปหรือ แอดไลน์ที่พระฟ้าหนึ่งสองสามนะจ๊ะ ก็ค่ะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ สามร้อยบาทนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อผงว่านวัดพระโต๊ะค่ะ ต่อไปค่ะยังอยู่ที่หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สามสิบ หลวงปู่ทวดเนื้อผงนะคะ นะคะ ด้านหลัง รายการที่สามสิบนะคะ สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆสามร้อยบาทจ้ะ หลวงปู่ทวดนะคะ เอาสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดนี่เป็นเขี้ยวนะคะ เจ้าของเดิมบอกว่าเป็นเขี้ยวเสือนะจ๊ะ พี่ๆเป็น เป็นเขี้ยวเสือนะคะ แกะ แกะเป็นรูปเสือเหมือนกันใช่ไหม <laughs> อ่า เขาบอกว่าเลี่ยมจับขอบอันนี้ด้วยนาคนะ แต่แม่ค้าก็ไม่แน่ใจ พี่ๆลองดูเอาละกันนะจ๊ะ นี่นะคะ บอกว่าเป็นเขี้ยวเสือนะ แล้วที่จับขอบอันนี้เป็นนาคนะ แต่แม่ค้าไม่แน่ใจนะ พี่ๆดูเองเลยนะคะ พิจารณากันเองนะคะ นะ สวยมากเลยนะคะ พี่ๆเป็นงานแกะนะคะ เขี้ยวเสือนะ แกะเป็นรูปหน้าเสือแบบนี้นะคะ พี่ๆสวยมากๆเลยค่ะ รายการนี้สวยจริงๆ คือ น่าสะสมนะ สำหรับพี่ๆหลายๆคนที่ชอบสะสม นี่นะ ตรงนี้มีจานนะ ค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆหกร้อยห้าสิบค่ะ สามสิบสองนะคะ อ่ะ สามสิบสองค่ะ พี่ๆเป็น เป็นพระพุทธรูปนะคะ องค์นี้เป็นพระพุทธรูป อ่า สูงประมาณเก้านิ้วนะคะ พี่ๆ ใต้ฐานนะ มีอุดดินนะ นี่แม่ค้าก็ เอ่อ ให้ดูยากนะ ให้ดูแบบนี้เลยนะคะ เป็นก้นนี่นะคะ อุดดินนะคะ ดินท่าแม่แม่ค้าก็ไม่แน่ใจดินท่าคืออะไรนะคะ คือ อ่ะ คุณ เจ้าของเดิมเขาบอกมานะ แม่ค้าได้จริงๆได้มาหลายองค์มากเลยนะ เดี๋ยวจะลง ทยอยลงวันละ วันละองค์นะ จะส่องส่องเหนือให้ดูไหมอ่ะพี่ๆ อ่ะ เพื่อความ <laughs> ให้ดูเหนือนะ อันนี้แม่ค้าให้ดูเนื้ออย่างเดียวนะ เพราะว่า นี่นะคะ เป็นเนื้อประมาณนี้นะจ๊ะพี่ๆ นี่นะ นะจ๊ะ สวยมากนะคะพี่ๆสวยมากๆแม่ค้าพยายามที่จะแบบว่าให้เห็นให้ชัดเจน วางให้เห็นแนวนี้นะคะความยาวนะคะประมาณเก้านิ้วนะจ๊ะพี่ๆประมาณเก้านิ้วอะค่ะความยาวความสูงอะนะคะประมาณเก้านิ้วเป็นพระพุทธยืพระพุทธรูป ยืนนะคะปางลำพึงนะคะพี่ๆประจำวันศุกร์เนาะปางลำพึง เป็นพระประจำวันศุกร์เนาะถ้าแม่ค้าจำไม่ผิด นี่นะคะมีอุดดินท่าข้างใต้ตรงนี้นะ นะคะไม่ไม่ต้องส่องให้ดูเพราะว่าให้ดูแบบนี้จ้ะพี่ๆส่องไม่ได้เนาะ สวยมากนะคะพี่ๆสวยมากแล้วก็เปิดเบามาก รายการที่สามสิบสอง ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่ๆบิดไปถวายได้เลยนะจ๊ะ โอเคหรือว่าบูชาที่บ้านก็ได้จ้ะ อ่ะวันนี้ผ่านไปอีกหนึ่ง อี พี นะคะวันนี้ อี พี ที่สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดนะคะขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะที่รับชมช่องของแม่ค้าทุกทุกวันเลยนะคะแล้วก็อุดหนุนปิดพาช่องของแม่ค้านะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้แม่ค้าต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ